พี่น้องเอ๋ย คันแม่นเดือน 6 เฮายโสธรเฮาเอาบุญใหญ่ บุญเอ้ย ฟ้อนพี่น้องออนซอนล่ำอารามตา หลังสงกรานต์เดือน 5 ย่างเข้าสู่ฤดูพุ้นพี่น้องเอ๋ย ผู้คนตากันตื่นการ สืบสานงานบั้งไฟโก้ เอามาโชว์ประกาศก้องอลังการ บุญบั้งไฟใหญ่ จุดบั้งไฟจ่ายกาบเซิง เพื่อพ้นผ้าลังลง พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย
กาพย์เซิ้งบั้งไฟอำเภอเลิงนกทาค่ะ
โอ้ พวกเซิ้งเฮา
โอ้
สาธุสาวันทานอบน้อม
สาวันทานอบน้อม
เอามาพร้อมกันสาธุกา
เอามาพร้อมกันสาธุการ
ไหว้พระพุทธยกไหว้เหนือเศียร
ไหว้พระพุทธยกไหว้เหนือเศียร
ไหว้พระธรรมยกไหว้เหนือเกล้า
ไหว้พระธร มยกไว้เหนือเก้า
ไหว้พระสงฆ์องค์เจ้าให้มาเข้าหักษา
ไหวพระส งฆ์องค์เจ้าให้มาเข้าห้างสา
กับทั้งอาจารย์พร้อมผู้เป็นครูสอนสร้าง
กับทั้งอาจารย์พร้อมผู้เป็นผู้สอนสั่ง
คุณพ่อแม่ผู้เลี้ยงให้มาเยี่ยมลำมอง
ทั้งพ่อแม่ ผู้เลี้ยงให้มาเยี่ยมลำมอง
ขอให้เสียงของข้าดังดีจะมีลา
ขอให้เสียงของข้าดังดีอยังมีลา
ยามข้าใจ กับเชิงยาข้ากลางวางก่อน
ยามข้ากายกับซึ่งจะข้าข้างวางก่อน
โอมพุทโธนะโมเป็นเขา
โอ มพุทโธ เป็นเขา
คอยสิเว้าตามเรื่องนิทาน
คอยสีเว้า ตามเรื่องนิทาน
จากกล่าวเรื่องเมืองไงสะพีตา
จากเก่าเรื่องเมืองในสะพีตา
พญาขอมของเมืองบ่มียามมอน
พญาขอมของเมืองบ่มียามหอม
ยังมีบัวที่หลอนสูงงามนางไอ
ยังหมู่บุตรที่หลอนสมงามนางไอ
งามลื่นล้นคนยองทั่วแด
งามเลือนล้นคนยองทั่วแดน
น โยมหูหน้านางไอเป็นสา
โยมหูหน้านางไอเป็นสาว
ว สวยพอเพียงดังคำนายเว้า
สวยพอเพียงดังคำนายเว้า
ลำจริงสวยสวยปานเทียนลอย
ลำคิงสวยสวยปานเทียนลอย
สวยสวยลอยพลอยต่างใสห
สูวยสวยลอยพลอยต่างใสหู
ผู้บ่หูเห็นในนางสว
ผู้
ย
บ่หูเห็นไอ้นางสวย
ห่วงใจงามเบื้องนางตาขา
ฝู งใจงามเบื้องทางตาข้าง
นายปางนั้นผาแดงบ้าเบา
ใน ปางนั้นผ้าแดงบ้าเบา
หัวข้าวนองว่านางลายงา
ผู้
ม
เขาน้องว่านางลายงา
เท้าจึงเกินขี่มาบักสามแลนไปดู
ม ข้าวจึงขึ้นขี่มาบักสำแลนไปดู
เห็นบุญช่วยลงสงนาม
เห็น บุญช่วยลงสงน้ำ
เท้ แดงโลบ่มีไผงามเหลือ
ผาแดงเราบ่มีไผงามเลือน
เต้ามาผู้น้องเที่ยวบ่เศร้า
เข้ามากูน้องเที่ยวเอาบ่เศร้า
ผาแดงมาเวียนโลละคือกาเวียนไข่
ผาแดงมาเวียนเบาคือกาเวียนไทย
วาสนาบ่ให้บ่ได้เว้าแต่ควา
วาสนาบ่ให้พ่อได้บ่แต่ความ
ม ขันขาดก้อนรวมผัวเขานางนี
สันสาก่อนรวมผัวเก่านางนี
เจ้าน้อพังที่อยู่เนาในนา
เจ้าหนอพังที่อยู่เอาในน้ำ
มาบานนนให้เป็นโตกะหอกดอน
มาบานยนให้เป็นตัวกระหอกดอน
ตั้งปากกินมาเกี่ยวตาเสียงเบิ่งนา
ทางปากเขียนบางอยู่ตาเสียงเบิ่งนาง
ง เพียงทางเต้นแขนมาเคียงคอคำ
เคียงทางเป็นแขนบักเคียงข้อคำ
กะหอกงำคงสารเสียอ่านคำจาตา
กะหอกน้ำคงสารเจียงคำจาตาม
โอ้ยปานได้เดสิกินน้องนางไอ
โอ้ยปานในเดสิกินน้องนางไอ
ขันน้องนี้ไม่แล้วแพ้ให้สงเตื
ท่านน้องนี้ไม่แล้วแพ้อายให้สมคืน
อน ขอเจ้าไว้เอานิทานไว้ก่อ
ขอ
น
สวัยเอานิทานไว้
ขอไว้พรทรงทายเด้อเจ้าผู้ฟัง
ก่อน ขอไว้พรสงท้ายเด้อเจ้าผู้สม
แล้วบัดนี้คอยเล่าแถมพร
แล้วบัดนี้ค่อยสิเล่าแถมพร
ให้เจ้าทาวรเจริญไปนา
ให้เจ้า ถาวรเจริญไปนา
มีลูกสาวลาให้เว้าง่ายใจด
มีลูกสาวลาให้ว่าง่ายใจดี
ี ลูกเอ๋ยก็มีเป็นนายพลนายจ้า
ลูกเข ยก็มีเป็นนายพลนายจา
ให้เขาได้สาว่าเจ้านี้รว
ให้เขาได้ทราบว่าเจ้านี้รวย
ย ให้เจ้าถูกหวยรางวัลที่หนึ่
ให้เจ้าถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
ง ถึกแล้วขอคืนจกออกมาทา
ถูกแล้วขอเครื่องยกออกมาทาน
อายุยืนนานต่อไปภายหน้า
อายุยืนนาน ต่อไปภายหน้า
ฝูงพวกผู้ข้าลาแล้วสิสมพ
ฝูงพว
ร
กผู้ข้าลาแล้วสิสมพร
ข้าขอจบก่อนละลงไว้ก่อ
ข้าขอจบก่อนละลงไว้ก่อน
โอ้ พอเถิงเฮา
โอ้ พวกเถิงเฮา
โอ้ ละนอกะพอดีพอม่วน
โอ้ ละนอกะพอดีพอม่วน จังหวะนี้เป็นจังหวะกลองตุ้มโบราณเอกลักษณ์ชาวผู้ไท เมืองยโสธร กลองตุ้มนี้มีที่เดียวคือบ้านกุดแข้ด่อน เป็นเอกลักษณ์ ผลิตเองใช้เอง อาจจะมีบุญประเพณีเสียงกลองตุ้มเมื่อวันที่ 15 เมษายนของทุกๆ ปีครับผม
ขอเสียงปรบมือให้กับคณะประกวดกาพย์เซิ้งจากอำเภอเลิงนกทาครับ